<coughs> ชาวนาซาเร็ธ ผู้ที่มนุษย์ปฏิเสธคือของขวัญจากพระเจ้า พี่น้องที่รักวันนี้เราจะดูกันในอิสยาห์บทที่ห้าสิบสามข้อสองถึงข้อสามเพราะว่าเมื่อวานนี้เราได้เรียนว่า พระเยซูจะถูกเรียกว่าเป็นชาวนาซาเร็ธเนื่องจากพระองค์น่ะจะต่ำต้อยและถูกดูถูก เราจะใช้เวลาที่จะค่อยๆขุด โอเคผู้ผู้เผยพระวจนะที่พูดเรื่องนี้ ถ้าพี่น้องดูได้จะถึงแค่นี้ให้ไปดูต่อในช่อง YouTube เข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อหรือว่าไปที่หน้าเฟซของผม หรือว่าดูที่เมนแรก สวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อ เราอยู่ในช่วงการครอบครองแบบกษัตริย์ด้วย คริสต์มาสด้วยความเข้าใจเรื่องคริสต์มาสวันนี้เราจะดูกันในอิสยาห์บทที่ห้าสิบสามข้อสองถึงข้อสามโอเคหลังจากที่เรา ได้อ้างถึงมัทธิวบทที่สองข้อยี่สิบสามให้เราดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้ากันเลย พี่น้องที่รักครับเราได้เรียนรู้แล้วว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยโอเค องค์เอมานูเอล เป็นหมายสำคัญที่ถูกปฏิเสธโอเคตามที่กล่าวไว้ในลูกาบทที่สองข้อสามสิบสี่ซึ่งเราก็พบว่าตั้งแต่อิสยาห์เนี่ยบทที่เจ็ดข้อสิบสี่ ก็ ผู้เผยผู้เผยชนะได้พูดโอเคว่าให้กษัตริย์อาหัสขอหมายสำคัญและเขาปฏิเสธจนพระเจ้าให้เอง โอเค แล้วก็ในมัทธิวบทที่สองข้อยี่สิบสามเนี่ยก็ได้พูดถึงว่า พระคริสต์จะถูกเรียกว่าเป็น ชาวนาซาเร็ธซึ่งจริงๆหมายถึงต่ำต้อยเป็น โอเคดูถูกครับซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ได้เรียนแล้วว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับการที่พระองค์เป็นศิลาที่ช่างก่อได้ อ่าได้ทอดทิ้ง ซึ่งเราได้เรียนไปในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบแปดข้อยี่สิบสองแต่ในที่สุดแล้วพระเจ้ายอมรับและกลายเป็นศิลามุมเอกในข้อยี่สิบสามซึ่ง เปโตรได้ เฉลยกับเราโอเคการที่ศิลาที่ช่างก่อทอดทิ้งนั้น สำเร็จตอนที่พระองค์ถูกตรึงกางเขนแต่การที่พระองค์กลายเป็นศิลามุมเอกนั้นสำเร็จตอนที่พระเจ้าทำให้พระองค์ฟื้นครับ รวมทั้งเรื่องนี้เป็นเรื่องแบบรูปแบบของการที่โอเคพงพันธุ์ของหญิงจะทำให้หัวของงูแหลกแต่งูจะ ทำให้ส้นเท้าของเขาฟกช้ำครับ การที่พระเยซูถูกปฏิเสธและทนทุกข์นั้นเกิดขึ้นเพราะเป็นรูปแบบของการที่งูพยายามต่อสู้กับพระเยซูคริสต์แต่ในที่สุดแล้วพระองค์จะทำให้ โอเคทำให้หัวของมันฟก ฟกช้ำโดยการที่พระองค์ฟื้นขึ้นมาจากความตายครับเอาล่ะให้เราดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้าอิสยาห์บทที่ห้าสิบสาม ข้อสองบอกว่าเพราะท่านหมายถึงพระคริสต์เจริญขึ้นเฉพาะพระพักตร์ พระองค์หมายถึงพระเจ้าอย่างต้นอ่อนเหมือนรากที่แตกหน่อมาจากพื้นดินแห้งแล้งโอเคความหมายก็คือว่า ดูไม่สลักสำคัญอะไรอ่ะเป็นแค่ต้นอ่อนไม่ใช่เป็นไม้ยืนต้นแข็งๆแล้วก็เป็นแค่รากที่เพิ่งแตกหน่อออกมาพี่น้องเข้าใจไหมคือดูปอกแปกดูธรรมดามากโอเคแล้วบอกว่าท่านหมายถึงพระคริสต์เนี่ยไม่มีรูปร่างหรือความสง่างามที่จะให้พวกเรามองดูและไม่มีรูปลักษณ์ซึ่งจะทำให้พวกเราพึงปรารถนาพี่น้องเห็นยัง คือเรื่องแรกก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพระคริสต์ตามที่พระคัมภีร์บอกก็คือว่าพระองค์จะดูธรรมดามาก โอเคพงไม่ได้มีรูปร่างความสง่างามรูปลักษณ์แบบซาอูลตัวใหญ่ โอเคไม่โอเค คือดูธรรมดาปกติ และนี่เป็นข้อแรกที่เราจะเป็นต้องรู้คือ ในสายตาของมนุษย์ทั่วไปนั้น พระคริสต์โอเคที่มาบังเกิดนั้น ดูธรรมดาไม่สง่างามโอเคไม่เหมือนกับ สิ่งที่โลกมอง นะก็คือโลกมองดูรูปร่างสูงใหญ่นะแต่ว่าเรารู้ว่าสิ่งที่พระเจ้ามองคือพระเจ้ามองดูที่จิตใจอ่ะดูต่อไปแล้วบอกว่าข้อสามบอกว่าท่านถูกดูหมิ่นเห็นยัง และถูกทอดทิ้งเป็นคนที่รับความเจ็บปวดและคุ้นเคยกับความเจ็บไข้ และเป็นดั่งผู้ซึ่งคนทั้งหลายหันหน้าหนีท่านถูกดูหมิ่นและพวกเราก็ไม่ได้นับถือท่านพี่น้องเห็นยัง สาเหตุที่พระองค์ธรรมดาดูปกติเนี่ยมันนำมาซึ่งการที่พระองค์ถูกดูหมิ่นถูกทอดทิ้งถูกต้องครับแล้วก็อ่ามนุษย์เนี่ยหันหน้าหนียีไม่เอาโอเคพระองค์ถูกดูหมิ่นแล้วไม่ได้นับถือพี่น้องเห็นยังนี่เป็นรูปแบบที่อย่างที่ผมบอกก็คือ อ่าพระคริสต์เนี่ยผู้เผยพระวจนะได้กล่าวไว้ไม่รู้กี่คนว่าจะต้องถูกดูหมิ่นปฏิเสธแต่แปลกมาก พวกยิวกลับไม่รู้เรื่องเลยเพราะอะไรเพราะเขาอ่านพระคัมภีร์ตามที่เขาอยากจะอ่าน เขาไม่ได้อ่านพระคัมภีร์ตามที่พระเจ้าเปิดเผยพี่น้องที่รักอย่าทำอย่างนั้น จงอ่านพระคัมภีร์ตามที่พระเจ้าเปิดเผยเพราะว่าถ้าพี่น้องดูพี่น้องจะเห็นว่ามันเยอะมากครับที่พระคัมภีร์กล่าวอยู่แล้วว่าพระคริสต์จะต้องถูกปฏิเสธเออจะต้องตายแล้วจริงๆต้องฟื้นด้วยนั่นแหละเป็นรูปแบบของศิลาที่ถูก ช่างก่อทอดทิ้งแต่กลายเป็นศิลามุมเอกแต่พวกเขาอ่านไม่เข้าใจเพราะว่าเขาต้องการผู้นำแบบล่ำใหญ่มาโจมตีอ่าอ่ามาโจมตีโรมันมารบชนะโรมันพี่น้องเข้าใจไหมครับอย่าเป็นอย่างนั้นหลายคนเนี่ยอ่านพระคัมภีร์ไม่ได้ตามที่พระคัมภีร์บอกแต่อ่านพระคัมภีร์ตามที่ตัวเองอยากให้เป็นไม่ถูกต้อง เราจะต้องถ่อมใจต่อพระคำของพระเจ้าแล้วเราจะเห็นความจริงดังนั้นพี่น้องเห็นยัง ในสายตาของมนุษย์นั้นพระเยซูดูธรรมดา แหมผมไม่ได้มาเกิดที่พระราชวัง <laughs> แต่เกิดที่เบธเลเฮมเมืองเล็กแถมเกิดที่คอกสัตว์พี่น้องเห็นยังตอนที่ พงมาบังเกิดก็ตอนที่พงเสด็จก็ไม่ได้ขี่ม้าแบบกษัตริย์แต่ขี่ลาลูกลาพี่น้องเห็นยังแล้วตอนตายก็ตายที่บนไม้กางเขนสภาพอาชญากรก็คือในมันในในสายตาของมนุษย์นั้น พระเยซูธรรมดามากข้อแรกแล้วนั่นเป็นสาเหตุที่ข้อที่สองก็คือพวกเขาก็เลย ทอดทิ้งดูหมิ่น และพลาด พลาดจากสิ่งที่พระเจ้าบอกว่าพงพันธุ์ของหญิงจะทำให้หัวของงูแหลกจริงๆพระเยซูคือพงพันธุ์คนนั้นแต่พี่น้องที่รักดูในต้นข้อสองหน่อยจะบอกว่า ถึงแม้ว่าในสายตาของมนุษย์พระเยซูคริสต์จะดูธรรมดาแล้ว ถูกปฏิเสธแต่จริงๆแล้วพระองค์เจริญขึ้นเฉพาะพระพักตร์พระเจ้า พี่น้องเห็นยังความหมายก็คือ ในสายตาของพระเจ้านั้นพระองค์พอพระทัย แล้วพระองค์ค่อยๆจำเริญขึ้นเพราะอะไรเพราะพระองค์เลือกเกิด จากสภาพของมนุษย์พระองค์อ่ะหมายถึงพระเจ้าพระองค์เลือกเกิดเป็นมนุษย์ธรรมดาฉะนั้นพระองค์ก็ค่อยๆเติบโตขึ้นและเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าพี่น้องเห็นยัง พี่น้องจะเห็นว่าอ่าเวลาที่พระบิดาโผล่มาพระองค์จะพูดว่าท่านนี้เป็นบุตรที่รักของเราเราพอใจพี่น้องเห็นยังมีครั้งเดียวเท่านั้นเองที่ในที่สุดแล้วเรารู้ว่าพระเจ้าปฏิเสธของพระปฏิเสธพระองค์เมื่อไหร่เมื่อพระองค์ถูกตรึงกางเขน จนกระทั่ง โอเคพระเยซูพูดว่าพระเจ้าแทนที่จะเรียกพระบิดาแล้วบอกฉะไหนฉะไหนจึงทอดทิ้งข้าพระองค์ โอเคเป็นแผนการของพระเจ้าเพราะพระองค์พระเยซูคริสต์เข้าไปในสภาพของเราเข้าไปเป็นคนบาปพระองค์จะต้องถูกพระเจ้าปฏิเสธด้วยแต่หลังจากนั้นพระเจ้าเป็นคนชุบพระองค์ให้เป็นขึ้นจากความตายพระองค์ได้กลายเป็นศิลามุมเอกและผู้ที่เชื่อในพระองค์ทุกคนกลายเป็นวิหารที่สร้างอยู่บนพระองค์ให้ผมได้ยินแล้วพูดว่าฉะนั้นพี่น้องที่รัก ถ้าคุณได้เชื่อในพระเยซูคริสต์ให้ผมบอกว่าคุณได้ตัดสินใจถูกแล้วครับจงมั่นใจในความรอดจงมั่นคงในความเชื่อโอเคแล้วก็เรื่องหนึ่งในฐานะประชากรของพระเจ้านั้นจงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจโอเคให้คิดเหมือนพระเจ้าเหมือนกับที่เปาโลบอกก็คือเห็นไหมจำได้ป่ะก่อนที่เขาจะพูดถึงเรื่องคนที่ถูกสร้างใหม่อ่ะเขาบอกว่าเราจะไม่มองพระองค์เหมือนแต่ก่อนเหมือนโลกมองใช่ครับโลกมองยังไงโลกมองดูภายนอก โอเคมองดูแล้วไม่เห็นแก่นแท้ว่าจริงๆแล้วพระองค์เป็นพระเจ้าแต่เราจะไม่มองอย่างนั้นพี่น้องที่รักรวมทั้งขณะที่เรามองตัวเองเราต้องไม่มองตัวเองเป็นมนุษย์ธรรมดาเราเป็นมนุษย์ธรรมดาที่มีพระเจ้าอยู่ในวิญญาณเรากลายเป็นมนุษย์พระเจ้าเราจะต้องมองผู้เชื่อแบบนั้น โอเคมองผู้เชื่อแบบคนที่เป็นมนุษย์ที่มีความเป็นพระเจ้าอยู่ถูกต้องครับรวมทั้งเราจะต้องเริ่มต้นมองคนที่ไม่เชื่อเป็นคนที่มีค่าเป็นคนที่พระเจ้ารักเป็นคนที่พระเยซูได้ทรงสิ้นพระชนม์เป็นคนที่พระเจ้าได้ส่งพระเยซูมาเป็นของขวัญถึงแม้เขายังไม่รู้เขาปฏิเสธเราต้องอดทนต้องประกาศข่าวประเสริฐให้ผมได้ยินแล้วพูดว่าพี่น้องที่รักครับให้เราดูมุมซ้ายล่างโอเคมุมซ้ายล่างเขียนว่า Love Thailand หนึ่งหนึ่งหนึ่งแต่ตามตัวก็คือรักประเทศไทยหนึ่งหนึ่งหนึ่งภายในปีสองพันยี่สิบแปดก็คือสามปีจริงๆก็คือสองปีกว่าๆแล้วโอเค เราตั้งใจจะแสดงความรักเพราะว่าปีนั้นสำคัญก็คือว่าครบรอบที่โปรเตสแตนต์เข้ามาที่ประเทศไทยสองร้อยปีเราตั้งใจจะแสดงความรักกับประเทศไทยด้วยตัวเลขหนึ่ง สามตัวหนึ่งแรกก็คือมีผู้เชื่อหนึ่งล้านคนฟังนะครับผมไม่ได้หมายถึงคนที่นับถือศาสนาคริสต์จำไว้นะนับถือศาสนาคริสต์หรือศาสนาอะไรก็ตามตกนรกหมดครับ คนที่จะรอด คือคนที่เชื่อในข่าวประเสริฐแท้ข่าวประเสริฐแท้คือเชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า ที่มาเกิดในโลกนี้เพื่อช่วยคนบาปให้รอดโดยการตายถูกฝังเป็นขึ้นพงต้องถูกปฏิเสธถูกตรึงที่กางเขนแต่ในที่สุดพงฟื้นขึ้นพระเจ้าทำให้พงฟื้นขึ้นกลายเป็นศิลามุมเอก พี่น้องเห็นยังฉะนั้นถ้าพี่น้องเชื่อแบบนี้สิ่งที่ผมบอกก็คือพี่น้องเป็นหนึ่งใน ห้าหก แสนคนที่รอดแล้วจงมั่นใจในความรอดจงมั่นคงในความเชื่อโอเคอย่าปฏิเสธพระองค์จงเชื่อในพระองค์แล้วก็ รู้ว่าการที่พระองค์ปฏิเสธรวมทั้ง การที่เราจะถูกปฏิเสธเนื่องจากเชื่อพระเยซูคริสต์เป็นเรื่องปกติ โอเคเพราะว่าเขาปฏิเสธพระเยซูคริสต์ฉะนั้นจงติดตามพระองค์มีความเชื่อเข้มแข็งแล้วก็อย่าท้อใจอธิษฐานเผื่อคนเหล่านั้นที่ปฏิเสธขณะที่เราเล่าเรื่องพระเจ้าให้เขาฟังเมื่อถึงเวลาพระเจ้าจะนำให้พวกเขากลับใจให้ผมได้ยินเราพูดว่าเอาล่ะพี่น้องที่รักครับอย่าลืมนะสิ่งหนึ่งที่ผมอยากหนุนใจเราก็คือจงตั้งใจที่จะมีชีวิตที่ขับเคลื่อนไปด้วยพระมหาบัญชา ประกาศติดตามผลสร้างสาวกช่องของเราโอเคเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อนั้นมีทุกอย่างเพื่อทำสิ่งนี้ไม่ว่าจะเป็น แผนภาพเพื่อการประกาศหรือแม้กระทั่งการตอบคำถามสามข้อที่สำคัญ ก็คือ พระเจ้ามีจริงหรือพระเยซูเป็นพระเจ้าจริงไหมพระคัมภีร์เป็นอ่าเป็นหนังสือของพระเจ้าจริงไหมโอเครวมทั้งมีบทเรียนสิบบทที่จะช่วยให้คนที่เชื่อใหม่นั้นจำเริญขึ้นพี่น้องคนไหนที่ยังไม่เคยดูคุณพลาดแล้วโดยเฉพาะถ้าคุณไม่เคยฟังเรื่องความมั่นใจในความรอดผมเชื่อว่าบทเรียนเรื่องความมั่นใจในความรอดของ เรานั้นเป็นบทเรียนหนึ่งที่ดีที่สุดถ้าใครยังไม่เคยดูแล้วคุณต้องการดูบอกผมเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ให้โอเคพี่น้องสามารถที่จะพาคนให้เขาเริ่มต้นเข้ามาที่นี่แล้วก็เริ่มสอนเขาจนกระทั่งกลายเป็นผู้เชื่อที่เข้มแข็งเพราะว่าเราไม่ได้หยุดที่แค่ผู้เชื่อใหม่แต่เราสอนพันธสัญญาใหม่อย่างถูกต้องไม่มีการผสมลึกซึ้งและถูกต้องจนคนจำเริญและมีพื้นฐานที่ดีให้ผมได้เราพูดว่าเอาล่ะพี่น้องที่รักครับให้เรามาดูหนึ่งหนึ่งที่สี่แกขอบัตรหนึ่ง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 พี่น้องที่รักครับถ้าคุณได้รับพรสอนขอบัตรหนึ่งถ้าคุณได้รับพรจากสิ่งที่ผมสอนผมอยากให้คุณสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าเนี่ยโอนเงินมาทางพร้อมเพย์ โอนมานะครับเพราะว่าพระคัมภีร์บอกว่าให้ให้ผู้ที่รับคำสอนแบ่งสิ่งที่ดีทุกอย่างให้กับผู้ที่สอนตนและผมขอพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์อวยพรกลับไปที่คุณร้อยเท่าพันทวีให้คุณจำเริญขึ้นพี่น้องที่รักครับจงตั้งใจที่จะมีชีวิตที่ขับเคลื่อนไปด้วยพระมหาบัญชาจงตั้งใจจะทำให้ประเทศไทยมาถึงพระเจ้าในรุ่นของเรามีใครเอากับผมบ้างอ่าพี่น้องที่รักครับอย่าลืมนะ หกโมงสี่สิบห้าเนี่ยทุกอย่างจะพร้อม ก็คือคำสอนแบบนี้ที่ถูกต้องตามพระคัมภีร์ ไปที่พระคำของพระเจ้ารวมทั้งเพลงนมัสการซึ่งเพลงนมัสการเนี่ยจริงๆเป็นเพลงเดียวกันกับที่ออกตั้งแต่เช้าตอนหกโมงพี่น้องคอยฟังและนมัสการและช่วยกดไลค์กดแชร์ส่วนพี่น้องคนไหนที่ยังไม่ได้ฟังเพลงนมัสการยาวๆที่นมัสการเนี่ยก็เข้าไปฟังอยู่ในลิงก์โอเคเปิดฟังเปิดสร้างบรรยากาศคริสต์มาสเฉลิมฉลองเป่าประกาศเรื่องราวของพระเจ้า ในนามพระเยซูคริสต์เอาล่ะ พี่น้องที่รักครับให้เรามารับมหาสนิทเพราะพระเยซูสั่งมาว่าให้ทำอย่างนี้เป็นที่ระลึกถึงเราซึ่งแน่นอนพระเยซูคงไม่ต้องการให้เราระลึกถึงพระองค์แค่ปีละครั้งเดือนละครั้ง โอเคหรือแม้กระทั่งอาทิตย์ละครั้งทุกวันครับทำไปเลยโอเคทำที่บ้านทำพร้อมกับครอบครัวของคุณในนามพระเยซูคริสต์พระกายของพระเยซูคริสต์แตกหักเพื่อให้เราหายดีพี่น้องที่รักครับ เราเนี่ยรับมหาสนิทได้ทุกวันเรารับบัพติศมาแค่ครั้งเดียวทุกครั้งที่เรารับมหาสนิทเรากำลังยืนยันว่าเราได้จุ่มไปในความตายถูกฝังและเป็นขึ้นมาเราได้ตายจากชีวิตเก่าการเป็น ทาสของมารลูกของมารฟื้นขึ้นมากลายเป็นคนใหม่กลายเป็นคนชอบธรรมกลายเป็นลูกของพระเจ้าและเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์ผมเป่าประกาศว่าเรามีชัยชนะเรามีสุขภาพที่ดีในนามพระเยซูคริสต์โอเคพี่น้องคนไหนที่ยังไม่ได้ทำดูเฉยๆตั้งใจครับทุกวันรับมหาสนิทพร้อมกันกับผมและลึกถึงพระเยซูคริสต์อาเมน เขาเรียกว่าสิ่งดีเพราะเรา พี่น้องที่รัก พระคัมภีร์บอกว่า เรามีชัยชนะเพราะพระฤทธิ์และเพราะคำพยาน และนี่เป็นสาเหตุที่มารพยายาม พยายามต่อต้านความจริงเรื่องนี้โดยการไม่ให้คริสเตียนรับมหาสนิททุกวัน พี่น้องไปค้นดูในพระธรรมกิจการจะรู้ว่าผู้เชื่อรับมหาสนิททุกวัน แล้วก็จะมีพวกงี่เง่าที่โดนหลอกว่า รับบ่อยๆจะไม่เห็นค่าพี่น้องไปดูคริสตจักรยุคแรกเขาไม่เห็นค่าเหรอเขาเกิดผลมากกว่าเราอย่าเชื่อเหตุผลโง่ๆของมนุษย์ อย่าเชื่อธรรมเนียมของมนุษย์จงเชื่อพระคำของพระเจ้าพระเยซูบอกว่าจงทำอย่างนี้เป็นที่ระลึกถึงเราคุณลองคิดดูดิพระเยซูจะหมายถึงอะไรเดือนละครั้งอาทิตย์ละครั้งหรือทุกวันวันละครั้งยังน้อยด้วยซ้ำควรจะทำเรื่อยๆนะผมเป่าประกาศในนามพระเยซูคริสต์ ใครก็ตามที่ไม่สบายเอามือวางไว้ในจุดที่คุณป่วยจงหายโรคจงเป็นปกติในนามพระเยซูคริสต์ผมเป่าประกาศถึงสิ่งดีทุกอย่างที่มาถึงคุณการปลดหนี้โอเคการที่สิ่งที่คุณอธิษฐานได้รับคำตอบผมเป่าประกาศพี่น้องที่รักจำไว้ว่า พระเยซูได้ถูกปฏิเสธเพื่อเราจะเป็นที่ยอมรับจงดำเนินชีวิตจงประกาศข่าวประเสริฐจงมั่นใจในความรอดจงมั่นคงในความเชื่อทุกวันมาฟังและจำเริญขึ้นให้ผมได้ยินเราพูดว่าเอาละให้เราทุกคนพูดพร้อมกันว่าชีวิตของฉันขึ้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 นพูดชาโลมอาเมนฮาเลลูยาอิมมานูเอลในนามพระเยซูคริสต์อาเมน